Angelina. Angelina. Angelina.
Angelina.
Angelina. Angelina.
Angelina. Angelina.
Angelina.
Angelina. Angelina.
Angelina Jolie.
แองเจลิน่า โจลี เธอเกิดเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ที่ลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันอายุ ห้าสิบ ปี เธอเป็นนักแสดง ผู้ผลิตภาพยนตร์ และนักสิทธิมนุษย์ ผู้ได้รับรางวัลมากมาย รวมถึงรางวัลออสการ์
Angelina Jolie.
รางวัลโกลเด้นโกลบ
I said I'd go in the pool if I won, so I think I just might have to go in the pool.
เธอได้ชื่อว่าเป็นนักแสดงหญิงที่มีรายได้สูงสุดของฮอลลีวูดหลายครั้ง และเธอก็เป็นผู้สนับสนุนทางมนุษยธรรม แองเจลิน่าปรากฏตัวต่อสาธารณะครั้งแรกในหนังเรื่อง Looking to Get Out ในปี หนึ่งเก้าแปดสอง แต่เธอเริ่มประกอบอาชีพด้านการแสดงอย่างจริงจังอีกที สิบ ปีให้หลัง ในภาพยนตร์เรื่องไซบอร์ก สอง
Not bad. Mine's not as sweet.
เธอได้รับบทบาทนักแสดงนำครั้งแรกในเรื่อง Hackers
You have your transfer forms. It's a relatively straightforward question.
เธอยังได้แสดงในภาพยนตร์อัตชีวประวัติเรื่องจอร์จ วอร์เรนส์และเกียร์ ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างสูง
Don't you feel anything for me anymore at all? I'm still your wife.
Just fuck the rest of it. Call me Gia. Do you think you can remember that? Honey?
เธอได้รับรางวัลออสการ์ สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม จากการแสดงใน Girl Interrupted ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า
Take one fucking step and I'll jam this in my aorta. Go ahead. Go ahead.
Stop it!
Lisa, your aorta is in your chest.
Good to know.
แองเจลิน่าได้รับชื่อเสียงอย่างกว้างขวางมากขึ้นหลังจากได้เล่นหนังเรื่อง Lara Croft Tomb Raider ซึ่งทำให้เธอเป็นนักแสดงหญิงที่โด่งดังและได้รับค่าตัวสูงที่สุดในฮอลลีวูด ณ ขณะนั้น ซึ่งแองเจลิน่าได้แต่งงานและหย่าทั้งหมด สาม ครั้ง งานแต่งครั้งแรกของเธอเกิดขึ้นกับจอห์นนี่ ลี มินเนอร์ ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก และหย่ากันในปี สองพัน ภายในปีนั้นเองเธอได้แต่งงานใหม่อีกครั้งกับบิลลี่ บ๊อบ ธอนสัน และหย่ากันในปี สองพันสาม หลังจากนั้นเธอได้พบกับแบรด พิตต์ในระหว่างการถ่ายหนังเรื่อง มิสเตอร์แอนด์มิสซิส สมิธ แต่ทั้งคู่ไม่ได้แต่งงานกันจนกระทั่ง สิบ ปีให้หลังในปี สองพันสิบสี่ และมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับแองเจลิน่าเป็นมือที่สามระหว่างแบรด พิตต์และเจนนิเฟอร์ แอนิสตัน แต่ทั้งคู่ก็ยังเป็น Golden Hollywood Couple และมีลูกด้วยกัน หก คน ได้แก่ แมดด็อกซ์ ซาฮาร่า และแพ็กซ์ เป็นลูกอุปการะ ไซออน น็อกซ์ และวิเวียน เป็นลูกทางสายเลือดของทั้งคู่ และในปี สองพันสิบเก้า เธอได้หย่ากับแบรด พิตต์ เพราะฝ่ายชายใช้กำลังกับเธอและลูก
ความจริงแล้ว แองเจลิน่า โจลี เริ่มต้นเส้นทางชีวิตจากความสับสนและความเจ็บปวดในวัยเด็ก แต่เธอใช้ความเจ็บปวดนั้นเป็นแรงผลักดันให้ค้นหาสิ่งที่ตัวเองอยากทำในช่วงวัยรุ่น เธอใช้การแสดงเป็นช่องทางปลดปล่อยอารมณ์ เธอเริ่มอาชีพนักแสดงด้วยความหลงใหลในการเข้าใจความเป็นมนุษย์
I love telling deep stories. I love being a part of, of, of films that I think mean something.
ต่อมาเมื่อเธอได้เดินทางไปประเทศกัมพูชาเพื่อถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Tomb Raider เธอได้พบแรงบันดาลใจใหม่ เธอเห็นความทุกข์ของผู้ลี้ภัย และเริ่มอุทิศชีวิตเพื่อมนุษยธรรม
What story do I feel is really important to tell? And I felt that this war that happened forty years ago and, and what happened to these people was not uh, properly understood.
เธอค้นพบว่า passion ที่แท้จริงไม่ได้มาจากชื่อเสียงหรือรางวัล แต่มาจากการได้ใช้ชีวิตเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น แองเจลิน่ามี passion ที่แรงมาก ทั้งในด้านศิลปะ การแสดง และการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม
เมื่อแองเจลิน่าเข้าใจว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความไม่เท่าเทียม เธอเลือกใช้ชื่อเสียงเป็นพลังในการเปลี่ยนแปลง นั่นคือจุดประสงค์ของเธอ
I started to travel a lot a few years ago, and I started to realize that there was so much that I didn't know about the world, and came, came in contact with refugees, people who had returned from being refugees, and I was just trying to put pieces together and start to understand better the world I lived in. And I just didn't feel, I didn't wake up with a sense of purpose and being useful. And and I didn't know what, what I was fighting for or believing. Certainly when I when I discovered these things about the world, I found I found that I really uh, deeply connected to this to these issues, and and I'm and I'm sure that I will be focusing on these issues forever.
เธอจึงทำงานกับ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ หรือสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ ในฐานะทูตพิเศษมากกว่า ยี่สิบ ปี เพื่อช่วยเหลือผู้ลี้ภัย เธอผลักดันโครงการด้านสิทธิสตรี ความยุติธรรมในสงคราม และการศึกษาเด็ก คือการเปลี่ยนโลกให้เป็นที่ที่ปลอดภัยและมีความเมตตามากกว่าเดิม การใช้พลังและชื่อเสียงของเธอเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงในโลก เธอเชื่อว่าชีวิตที่มีคุณค่าต้องมี purpose ที่ใหญ่กว่าตัวเอง
แองเจลิน่า โจลี ไม่ได้เป็นเพียงนักแสดงระดับโลก แต่คือสัญลักษณ์แห่งมนุษยธรรม เธออุทิศตนเพื่อต่อสู้กับความหิวโหยและความยากจน ภายใต้แนวคิดของ Zero Hunger Ending Hunger with Purpose โดยในปี สองพันสาม เธอก่อตั้ง Maddox Jolie Pitt Foundation ที่ประเทศกัมพูชา เพื่อสร้างการพัฒนาอย่างยั่งยืนในด้านสิ่งแวดล้อม การศึกษา สาธารณสุข และความมั่นคงทางอาหาร โครงการนี้เกิดจากแรงบันดาลใจส่วนตัว เพราะกัมพูชาเป็นบ้านเกิดของลูกชายคนโตของเธอ แมดด็อกซ์ ทำให้เธออยากตอบแทนผืนดินนี้ด้วยการสร้างโอกาสและความมั่นคงให้กับผู้คนในท้องถิ่น
I'll always be very grateful to this country.
And, uh, and I hope, I hope I've given back as much as it's given me. I don't think I ever could give back as much as this country's given me.
เธอใช้แนวคิดอิคิไกเป็นแรงขับเคลื่อน เธอพิสูจน์แล้วว่า ความงามที่แท้จริงคือการทำให้โลกนี้อิ่มเอมทั้งกาย ใจ และจิตวิญญาณ นอกจากนี้ตามแนวคิดของ Good Health and Well-being Angelina Jolie ได้ใช้ชื่อเสียงของตนเป็นกระบอกเสียงให้โลกหันมาสนใจทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต และสิทธิมนุษยชนของผู้ที่ถูกมองข้าม เธอยังเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับประสบการณ์ด้านอารมณ์ ความเครียด และกระบวนการเยียวยา เพื่อรณรงค์ให้สังคมเห็นความสำคัญของสุขภาพจิต โดยเฉพาะในเด็กและผู้รอดชีวิตจากความรุนแรง และในปี สองพันสิบสาม เธอได้เปิดเผยว่าเธอได้เข้ารับการผ่าตัดเต้านมทั้งสองข้างเพื่อป้องกันมะเร็งเต้านมหลังจากเธอตรวจพบยีนเสี่ยง
Here's some breaking news for you. Angelina Jolie, she got a preventative double mastectomy. Essentially, she removed all of the breast tissue from her breasts to prevent any breast cancer. And essentially what she's saying is that almost a decade after her mom died at, at only fifty-six years old, after a long, long struggle with breast cancer, she decided to do this because she wanted to be able to tell her children with confidence that she would not die of breast cancer like mommy's mommy did.
การตัดสินใจนี้ไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตเธอ แต่ยังเป็นจุดประกายสิ่งที่เรียกว่า The Angelina Effect ที่ทำให้ผู้หญิงทั่วโลกหันมาดูแลสุขภาพและตรวจร่างกายอย่างมากขึ้น
ในฐานะทูตพิเศษของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เธอเดินทางไปกว่า หกสิบ ประเทศ เพื่อดูแลสุขภาวะของผู้ลี้ภัยตั้งแต่การรักษาพยาบาล การดูแลสุขภาพของแม่และเด็ก ไปจนถึงการฟื้นฟูจิตใจของผู้รอดพ้นจากสงคราม
I have never understood why some people are lucky enough to be born with the chance that I had to have this path in life, and why across the world there's a woman just like me with the same abilities and the same desires, only she sits in a refugee camp and she has no voice.
นอกจากนี้เธอยังเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมทางเพศ ตามแนวคิดของ Gender Equality เธอใช้ชื่อเสียงเป็นพลังผลักดันให้ผู้หญิงทั่วโลกได้รับสิทธิและความยุติธรรมอย่างแท้จริง หนึ่งในผลงานสำคัญของเธอ คือการร่วมก่อตั้งโครงการ Preventing Sexual Violence in Conflict Initiative กับรัฐบาล ยู เค เพื่อคุ้มครองผู้หญิงและเด็กจากความรุนแรงทางเพศ
แองเจลิน่า โจลีมักเป็นกระบอกเสียงแทนผู้หญิงที่ไร้อำนาจ เพราะเธอเชื่อว่าความเท่าเทียมทางเพศไม่ใช่แค่สิทธิของผู้หญิง แต่คือรากฐานของสันติภาพและความยั่งยืนของโลก แองเจลิน่า โจลีถือเป็นภาพสะท้อนของผู้หญิงยุคใหม่ที่ไม่เพียงพูดถึงความเสมอภาค แต่ลงมือทำให้เห็นในพื้นที่ที่เสียงของผู้หญิงถูกละเลย
I think it is possible to put to put uh, violence against women and rape as a crime of war as absolutely the center of, uh, of what we must we must tackle, and, and uh, these women need our help.
และอีกอย่างหนึ่งที่แองเจลิน่า โจลีผลักดันคือ Quality Education เธอเชื่ออย่างแรงกล้าว่าการศึกษา คือกุญแจสู่เสรีภาพ ความเท่าเทียม และความหวังในอนาคต เธอใช้บทบาทของตนในฐานะนักขับเคลื่อนและทูตของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กๆทั่วโลก โดยเฉพาะผู้ลี้ภัย ได้เข้าถึงการเรียนรู้อย่างเท่าเทียม เธอยังร่วมกับโครงการยูเนสโกและ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ได้ก่อตั้งโครงการ Education Partnership for Refugees เพื่อเด็กผู้ลี้ภัยในซีเรียและเลบานอน เพื่อให้ได้รับการศึกษาที่ปลอดภัย มีคุณภาพ และยั่งยืน โครงการนี้เน้นสร้างโรงเรียน ฝึกอบรมครู และให้การสนับสนุนด้านจิตใจแก่เด็กในพื้นที่เปราะบาง
And nothing gives more freedom than education. And nothing is a better deterrent for conflict than an educated society.
แองเจลิน่า โจลีไม่ใช่แค่นักแสดงหรือคนดัง แต่คือสัญลักษณ์ของผู้หญิงที่ใช้บาดแผลของตัวเองเป็นพลังในการเยียวยาผู้อื่น สุดท้ายแล้ว เรื่องราวของแองเจลิน่า โจลีคือหลักฐานว่าความงามไม่ได้อยู่ที่ใบหน้าหรือชื่อเสียงบนพรมแดง แต่เป็นพลังที่กล้าเปลี่ยนแปลงโลกด้วยหัวใจ เธอเดินผ่านสายตาของคนทั้งโลก แต่ไม่เคยหยุดเชื่อในจุดยืนของตัวเอง
Refugees are not numbers. They're not even just refugees. They are mothers and daughters and fathers and sons. And most of all, they are survivors.